จับตาการมาของรถยนต์ PPV ผู้ท้าชิงเบอร์หนึ่งในตลาดนี้อย่าง Isuzu MU-X จ่อเปิดตัว Minor Change กลางเดือนนี้ ลุ้นปั่นยอดไปชิดเจ้าตลาด Toyota Fortuner หลังมียอดสะสมห่างกันเพียงหลักร้อยคันเท่านั้น ซึ่งสถานการณ์ในภาพรวมของตลาดนี้ยังคงมียอดจำหน่ายลดลงจากปีก่อน จากการรายงานล่าสุดในเดือนเมษายน มีตัวเลขการขาย 3,622 คัน เทียบเดือนเดียวกันในปีที่แล้ว ติดลบ 26.7% และจากการขยับตัวของแต่ละค่ายในช่วงที่ผ่านมา คาดว่าตัวเลขจะดีขึ้นกว่านี้ในเดือนถัดไป แต่ยังคงอยู่ในช่วงการหดตัวของตลาดอยู่นะครับ สำหรับการขายของแต่ละค่ายจะมีดังนี้ การขายรถอเนกประสงค์พื้นฐานปิกอัพ 1 ตัน ในเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้น พบว่าเจ้าตลาด Toyota Fortuner ทำตัวเลข 1,335 คัน ลดลงจากปีก่อน 29.7% และแชร์ส่วนแบ่งในตลาด 36.9% Isuzu MU-X ตามมาอันดับ 2 1,044 คัน ติดลบจากปีก่อน 37.7% สัดส่วนในตลาด 28.8% จับตา 12 มิถุนายนนี้จะมีการเปิดตัว Minor Change ครั้งแรกในโลก ได้รับการปรับงานดีไซน์ใหม่หลายจุด รอชมว่าจะมีออปชันเพิ่มเติมอย่างไร และขุมพลังจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ สำหรับการขายอันดับ 3 ได้แก่ Ford Everest 1,012 คัน ตัวเลขขยับเข้าใกล้ Isuzu มากขึ้นนะครับ และเป็นค่ายเดียวที่มีการเติบโตจากปีก่อนอยู่ที่ 20.9% ส่วนแบ่งในตลาด 27.9% อันดับ 4 Mitsubishi Pajero Sport 192 คัน ลดลง 56.2% ส่วนแบ่งในตลาด 5.3% ซึ่งจากการแนะนำโฉม Minor Change ล่าสุด ต้องติดตามในเดือนถัดไปเมื่อมีการส่งมอบเต็มที่ 100% ซึ่งรุ่นนี้จะมีจุดเด่นที่การยกเครื่องยนต์ใหม่ ดีเซล 2.4 ลิตรจาก All New Triton เพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 นั่นเอง สุดท้ายอันดับ 5 Nissan Terra จำนวน 39 คัน ลดลงมากที่สุด 58.1% และแชร์ส่วนแบ่ง 1.1% ในปีนี้จะมีการขยับปิกอัพ Navara Minor Change รอชมว่า Terra จะปรับตามหรือไม่ ทางด้านการขายสะสมในปีนี้ นับตั้งแต่มกราคมถึงเมษายน จำนวน 13,436 คัน ติดลบจากปีที่แล้ว 42% เริ่มจากอันดับ 1 Toyota Fortuner 4,983 คัน อันดับ 2 Isuzu MU-X 4,212 คัน ตามหลัง Toyota 771 คัน อันดับ 3 Ford Everest 3,151 คัน ตามหลัง Isuzu 1,061 คัน อันดับ 4 Mitsubishi Pajero Sport 924 คัน โดน Ford ทิ้งห่างประมาณ 2,200 คัน และปิดท้ายอันดับ 5 กับ Nissan Terra 166 คัน มีส่วนต่างกับ Mitsubishi 758 คันครับ